ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ รถเสียค่ะ อีกนานค่ะ อาทิตย์หน้า ประมาณพุธพฤหัสหน้าค่ะ ถึงจะได้รถ วันนี้ก็ต้องเดินกลับบ้านกัน เหมือนทุกวันค่ะ พักอยู่ในตลาดค่ะ
แล้วมา
พักอยู่ด้านบน ร้านอยู่ด้านล่างนะคะ วิ่งไปละ
ฮัลโหลแม่ยายอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเธออยู่ที่ไหนอ่ะ เจอแล้วซอยนั้น มานี่มา ซอยนู้น แต่มันไปอย่างนี้ละ
อะไรนะ
ซอยเนี้ย
ซอยนี้
ไม่ไกลหรอก เนี่ยซอยเนี้ย โอ้เจอแล้ว
นี่ก็จะเป็นดอก
สู้
ดาวเรือง นี่เราก็จะไปทางลัด อันนี้คือทางลัดใช่ไหม
ใช่ ป้าแดงแล้วแม่ ป้าแดงแล้ว
ไป
ป้าแดงแล้ว
เร็วๆ <laughs> เดินกลับบ้าน รถพัง
มันไม่ใช่
ใช่ไหม เหรอ นี่ไงรถป้าแดงก็อยู่ ถ้าย่าทำยางรัดผมหายได้นั่น หายแล้ว
ดูลาด
ไม่ใช่ ย่าเดินมา